อวัยวะตัวใดตัวหนึ่งที่ติดขัดหรือการป่วยของเขาอะหรือการเจ็บของเขาเนี่ยก็จะทำให้เสียสมดุลพูดง่ายๆ
อืม อ๋อ
ก็เรียกว่าเราเจ็บป่วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวม้ามนี่คือตัวสำคัญ
อืม
ที่เราควรจะดูแลเขาได้ดีอีกตัวหนึ่งที่เป็นอวัยวะที่เป็นจุดสะท้อนนะคะ
ค่ะ
จุดสุดท้ายที่จะแนะนำในเรื่องของฝ่าเท้านะคะขาดไม่ได้เลยค่ะตรงกลางส้นเท้าเขาเรียกจุดอัณฑะรังไข่
อืมฮึค่ะ
นะคะอยู่ทั้งสองข้างนะคะเพราะนั้นอัณฑะรังไข่เนี่ยอยู่ตรงกลางของส้นเท้า
อืมฮึค่ะ
นะ กดได้เลยตรงนี้นะคะตัวอัณฑะรังไข่ทั้งหญิงและชายเนี่ยนะคะ
อืม
ควรที่จะกดหรือว่าดูแลได้บ่อยๆเพราะว่ามันจะเป็นตัวทำให้เราเขาเรียกนะมีพลังคือทำให้ร่างกายสดชื่น
ค่ะ อ๋อ
นะคะคือถ้าจุดนี้เนี่ย สมบูรณ์ดีร่างกายเราก็สดชื่น
ค่ะ
นะเป็นตัวเหมือนเป็นพลังชีวิต
อ๋อ
มากๆเลย นะคะเพราะฉะนั้นตรงส้นเท้านี่สำคัญก็กดได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปนวดฝ่าเท้าเห็นไหมคะนักบำบัดหรือหมอนวดเนี่ยเขาก็จะนวดของเรามีจุดต่างๆเกิดขึ้นมากมายอ๋อใช่ค่ะเขาจะนวดตามจุดมานะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็จะนวดตามจุด ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองได้เนี่ยเราจะเลือกจุดที่สำคัญที่เป็นอวัยวะที่มีความสำคัญที่ทำงานกับเราหนักๆจริงๆ
อืม
ถูกไหมคะแต่ว่าเราทำบ่อยๆทำทุกวัน
อืม
ทำทุกวันทำบ่อยๆเพราะนั้นการดูแลตัวเองหรือนวดตัวเองเนี่ยมีประโยชน์มากๆทั้งทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจจริงๆใช่ไหมคะ
ก็ทีนี้พอเรานวดกันแล้วส่วนใหญ่เห็นเวลานวดอะค่ะอาจารย์เขาจะมีพวกน้ำมันพวกอะไรอย่างงี้ให้นวดด้วยใช่ไหมคะ
ได้ ค่ะ น้ำมันมันจะเป็นตัวทำให้หล่อลื่นหมายถึงว่าไม่จะได้ไม่เสียดสีกับผิวหนังมากนะ
อ๋อ
ทำให้ลื่นถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันอันนั้นมีสรรพคุณทางยา
ค่ะ
มากขึ้นอย่างเช่นว่ามีในเรื่องของไพลสมมตินะคะไพลจะมีสรรพคุณในเรื่องของลดอาการคลายกล้ามเนื้อหรือว่าลดอาการปวดที่กล้ามเนื้อได้ดีสมมติถ้าเรานำไพลมาทำเป็นตัวน้ำมันถูกไหมฮะ
ค่ะ
น้ำมันนี้ก็มาอยู่กับ ส่วนที่เป็นเท้าหรือส่วนที่เราจะไปนวดถูกปะ
อันไหนไพ่คะ
อันนี้จะเป็นหัวไพลนะคะ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
ถ้าเขาจะไปสกัดก็คืออันนี้ไม่ได้ขานะคะจะไพล <laughs> นะคะเขาจะไปสกัดเป็นน้ำมันเนี่ยแล้วก็ใช้น้ำมันตัวนี้มานวดนะคะมานวดกับผิวตัวเราหรือกล้ามเนื้อส่วนที่เรามีอาการปวดเมื่อยเพราะไพลเนี่ยจะรักษาอาการปวดเมื่อยที่กล้ามเนื้อได้ดีอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะทำให้มีความลื่นจะทำให้ไม่เสียดสีกับผิวของเรามากทำให้เราไม่เจ็บ
ค่ะ
นะคะคือทำให้เราไม่เจ็บเท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็เป็นตัวยาอย่างดีนะคะอันนี้แหละค่ะในเรื่องของการดูแลหรือการนวดด้วยตัวเอง
ค่ะ โอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับการเทคนิคการนวดด้วยตัวเองนะคะไม่ยากเลยสามารถทำได้ทุกวันแล้วก็ทำให้ผ่อนคลายร่างกายของเราด้วยจากการตากตำทำงานหนักนะคะเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรหรือว่าคุณผู้ชมที่ทำงานหนักๆมาถ้าได้นวดผ่อนคลายตัวเองก็เหมือนการได้ดูแลตัวเองการได้อยู่กับตัวเองนะคะบางทีบอกว่าการนั่งสมาธิไม่มีเวลาการนวดตัวเองแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งใช่ไหมคะทำให้จิตใจปลอดโปร่งขึ้นด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่เพราะว่า เราหายใจเข้าออกให้เป็นก็ถือเป็นการทำสมาธิ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แหมเมื่อกี้อาจารย์อ้อยหายไปไหนมาคะนี่ใช่ไหมคะที่ไปบอกว่าเมื่อกี้ว่าเราจะมีน้ำมันสำหรับนวดผ่อนคลาย
ค่ะ
นะคะตัวนี้ก็คือ สมุนไพรไทยกลิ่นหอมมาก
สมุนไพรไทยที่มีสรรพคุณ เขาเรียกนะ ดูแลในเรื่องของกล้ามเนื้อให้ลดปวดได้
ค่ะ อ๋อแสดงว่า
นะคะคลายกล้ามเนื้อ
ค่ะไอ้ที่พี่ อาจารย์สอนเมื่อกี้ให้เรานวดผ่อนคลายถ้าใช้น้ำมันมันก็จะ
ค่ะ จะดีขึ้นนะคะ
ประสิทธิภาพมันจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นดีมากขึ้น
สำหรับคนขี้เมื่อยขี้ปวดขี้เมื่อย่สำหรับ
ใช
เกษตรกรท่านใดคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถมาหาซื้อได้ที่โรงพยาบาลนครธนแล้วก็เอาไปนวดด้วยตัวเองผ่อนคลายด้วยตัวเองได้
ค่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้ค่ะเราต้องขอขอบคุณอาจารย์อ้อยมากที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะดีค่ะ
แต่สำหรับวันนี้ค่ะรายการเกษตรทำเงินก็ได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะสอบถามข้อมูลค่ะหรือแนะนำติชมรายการก็โทรมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นล่างนี้นะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะรายการเราหมดเวลาแล้วนะคะทีมงานและตัวดิฉันต้องขอลาไปก่อนนะคะแต่ว่าไม่ต้องอิจฉานะคะเพราะว่าวันนี้จะให้อาจารย์อ้อยช่วยนวดตัวให้ด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรทำเงินค่ะคุณผู้ชมยังไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเขามาอยู่ในกระโจมได้อย่างไรค่ะสำหรับเทปนี้ค่ะเรายังอยู่กันที่โรงพยาบาลนครธนอยู่นะคะแต่วันนี้สำหรับพิเศษสุดๆค่ะเพราะว่าอาจารย์สุกัญญาค่ะจะมาสอนวิธีการทำน้ำมันนวดเพื่อผ่อนคลายและคุณผู้ชมที่สนใจการอยู่ไฟหลังคลอดอย่าพลาดนะคะเทปนี้ค่ะคุณแม่ที่รักสวยรักงามนะคะต้องติดตามชมให้ได้เลยค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเราขออนุญาตไปตามหาอาจารย์สุกัญญาก่อนค่ะไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์สุกัญญาหงส์ประภาสค่ะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรไทยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
รบกวนอาจารย์แนะนำตัวคุณท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เป็นแพทย์แผนไทยอยู่ที่โรงพยาบาลนครธนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในตรงนี้เราต้องการจะเห็นว่าในความเป็นแพทย์แผนไทยที่อยู่ในโรงพยาบาลของเอกชนเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถที่จะกลมกลืนใช้ในการดูแลสุขภาพแบบ ที่สามารถไปด้วยกันได้นะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาดูซิว่าวิธีการจะทำไงบ้างค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้อาจารย์จะสาธิตการทำน้ำมันนวดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์ก็หาง่ายๆค่ะเรียกว่าซื้อตามร้านขายยาทั่วไปก็มี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์ก็นี่คือน้ำมันยูคา
ค่ะ
อันนี้เขาสกัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเขาทำมาเสร็จสำเร็จเอารูปหมดเลยค่ะตรงนี้ที่เราเตรียม
อืมร้านสมุนไพรทั่วไปก็มีขายนะคะ
ร้านหาร้านขายยาถ้าเกิดสมมติไปแถวเวอร์แถวอะไรแถวที่เขาขายทั่วไปตามร้านสมุนไพร
ค่ะ
เจ้ากรมเป๋ออะไรอย่างเงี้ยก็มีแถว
อ๋อก็มีใช่ไหมคะแล้วก็น้ำมันมะพร้าวนะคะ
ค่ะ ค่ะน้ำมันมะพร้าวอันนี้บีบสกัดแบบเย็นนะคะค่ะ
อ๋อแล้วทำไมเขาเป็นไข่อย่างเงี้ยคะ
ค่ะเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวอันนี้จะเป็นบีบเป็นไขมันที่อิ่มตัวเหมือนกันนะคะทำไมสังเกตไหมคะน้ำมันหมูของเราก็จะเป็นไขเพราะนั้นในพอดีอยู่ในห้องแอร์อันนี้ก็เป็นไขแต่ไม่ได้เสียนะคะเดี๋ยวถ้าอยู่อุณหภูมิปกติเขาก็จะคืนกลับค่ะคืนกลับมาได้ค่ะค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อค่ะ เขาก็จะคืนตัวใช่ไหมคะ อีกอันนึงก็คือน้ำมันระกำ
ค่ะน้ำมันระกำน้ำมันระกำ
นะคะ อ่าแล้วก็มีพิมเสน
ค่ะพิมเสนค่ะค่ะ
การบูรเมนทอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะคะอาจารย์
ตัวนี้คือตัวที่สำคัญที่สุดเพราะว่า เราต้องการที่จะ ทำน้ำมันเนี่ยเพื่อจะทาการทานี่ก็คือถ้าเอาน้ำมันเฉยๆน้ำมันมะพร้าวมาทามันก็ได้ในเรื่องของผิวพรรณถูกไหมคะเรื่องที่จะบำรุงเรื่องตื้นๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการสรรพคุณในการที่จะคลายเส้น
อื
หรือวัตถุประสงค์ต่างๆเนี่ยเราจะต้องเอาสมุนไพรเพื่อจะมาใช้สามารถจะ
ม ค่ะ
ซึมไปในกล้ามเนื้อเชิงลึกก็ตอนแล้วแต่ว่าจะต้องเลือกสมุนไพรชนิดไหนถูกไหมคะ
อ๋อ อ๋อสมุนไพรแต่ละตัวอย่างนี้ก็จะมีสรรพคุณแตกต่างกันไปใช่ไหมคะอยู่ที่ว่าเราจะทำน้ำมันเพื่อเอาไปใช้ในเรื่องของอะไรเราก็จะมาทำเป็นแบบนี้
แต่ละตัว ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำเป็นอย่างนี้ก็เลยแบบว่าเราเอามาทอดก่อน
ค่ะ
การทอดก็คือเป็นการสกัดเอาตัวยาอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ย
อืม
อย่างอันนี้จะเป็นว่านนางคำถ้าเราจะใช้เนี่ยมันยังสดๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
เราอย่างเงี้ยเราสามารถไม่สามารถที่จะไปตำหรือไปใส่ในน้ำมันหรือมาทาเนี่ย
อ๋อ
กากหรืออะไรก็จะมีมันไม่สามารถซึมง่ายแต่ถ้าเราจะต้องไปทำวิธีก็คือเอาไปทอดในน้ำมัน
เอาไปทอดในน้ำมัน
พอทอดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะกรอง
ค่ะ
เอาน้ำมันมาอย่างเงี้ยก็จะเป็นใสๆเห็นไหมคะใสไม่มีกากไม่มีอะไรเพราะว่า
ค่ะ อืม
สำคัญมากนะคะถ้ามีกากหรือมีอะไรเสี้ยนเนี่ยมันจะทำให้เวลาเรา
อ๋อเวลาเรานวดใช่ไหมคะอืม
ถูกไหมคะมันก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยวันเนี้ยที่เราจะมาทำเนี่ยในเรื่องของการพึ่งตัวเองในการใช้อาจารย์ก็เลยคิดว่าสิ่งที่อาจารย์น้ำมันที่อาจารย์จะชอบทำใช้เองด้วยแล้วก็มาใช้ที่โรงพยาบาลด้วยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่มีปัญหาเรื่องของข้อเข่า
ค่ะ อืม
อักเสบเข่าบวมตรงเนี้ยเพราะนั้นสรรพคุณของสมุนไพรที่จะใส่ในขวดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องเลือกนะคะอย่างเช่นนะคะ
อ๋อค่ะ
สมุนไพรสดก็ต้องมีอย่างพวกไพร
ไพร
สรรพคุณของเขาก็คือในการลดการฟกบวมแก้ปวดเมื่อยไพรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นอันนี้เป็นสดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแถมนิดนึงใส่ขมิ้น
ก็จะมีตัวนี้ไพรใช่ไหมคะ
นะคะไพรค่ะใส่มีขมิ้นนี่แน่นอนนะเรื่องรักษาเรื่องของผิวแถมไปด้วย
อื มผิวดีใส่ขมิ้นนะคะ
นะคะค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คือในเรื่องของว่านนางคำ
ค่ะ
ก็เหมือนกันค่ะว่านนางคำกับในเรื่องของ ไพรก็ในช่วยในการของฟกบวมอันนี้เป็นแบบสด
อื ม
วิธีการก็คือล้างให้สะอาดแล้วก็มาหั่นนะคะก็เหมือนการไปทอดนะคะเอาไปทอดใส่น้ำมันค่ะทอดแต่นี้มันมีสมุนไพรบางตัวที่มันเป็นแห้งๆอย่างเช่นเนี่ยที่อาจารย์จะใช้ในเรื่องของคงเคยได้ยินกันหัวดองดึง
ล้าง สามตัวนี้ อืม อ๋อ
หัวดองดึงเนี่ยมันมีสรรพคุณเป็นสมุนไพรแห้งนะคะ
หอดองดึง ค่ะ
มันจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบ
อ๋อ
ก็เอาใส่ลงไปทอดด้วยนะคะสมมติว่าเราอย่างนี้เราก็หยิบเอาไปอย่างเงี้ยเป็นหัวลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
เอาไปใส่ด้วย
ก็คือล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็ใส่ไปทอด
ค่ะ ค่ะค่ะ เอาของสดลงไปก่อนเพราะว่ามันมีน้ำเราต้องให้มันแห้งถูกไหมคะเพราะตรงนี้มันต้องให้น้ำมันระเหยออกไปทอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะแล้วทอดในน้ำมันอะไรน้ำมันสองอันที่เขาใช้ทั่วไปก็คือน้ำมันแก้วหรือน้ำมันพืช
เอาของสดลงไปก่อน อ๋อ ค่ะ ใช่ อื ม น้ำมัน อ๋อน้ำมันแก้วก็คือหาซื้อตามร้านที่ขายสมุนไพรเพราะว่าตอนนี้ร้านสมุนไพรก็เรียกว่าเยอะนะคะ
นะคะ ทั่วไปคั่วกัน ใช่ค่ะทั่วไป ค่ะ
มีหมดทุกท้องที่นะคะ
ใช่ค่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะลองผสมดูไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ดีค่ะอาจารย์เดี๋ยวเรามาลองผสมกันดูนะคะ
ค่ะ นะคะ ลองผสมดูนะคะ
อันนี้เราก็
อันนี้คือสมมุติว่าเราอยู่ในกระทะหมดละอันเนี้ย
อันนี้อยู่ในกระทะแล้ว
แล้วออกสำเร็จรูปมาอยู่ในขวดนี้ละเรากรองเรียบร้อยละ
อยู่ในขวดนี้ โอเคค่ะ
นะคะสัดส่วนไงเดี๋ยวอาจารย์จะบอกขออนุญาตใส่ในโหลแก้วนะคะ
ได้ค่ะ
แรกเริ่มเนี่ยเราจะต้องใส่ก็มีนะคะของพวกนี้ก็คือพิมเสนการบูนเมนทอนพวกนี้จะเป็นของร้อนๆ
อื มใช่ค่ะ
ทำให้ชื่นใจและทำให้มีความร้อนตรงนี้จะทำให้อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ทำให้เลือดมาเลี้ยงบริเวณนั้นด้วยแล้วก็ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยจะขยายเพื่อน้ำมันจะได้ซึม
เพื่อน้ำมันจะได้ซึมเข้าไป
เพราะว่าตัวน้ำมันเนี่ยสรรพคุณของเขาคือบำรุงเส้นเอ็นมันก็จะพาสมุนไพรพวกนี้ไปเข้าไปลึกๆได้เห็นไหมคะนวดอย่างเดียวไม่พอพอทาด้วยเนี่ยโอ้โหมันจะคลายได้เบาเลยเพราะนั้นตัวที่เราใส่หนแรกก็คือในเรื่องของพิมเสน
ก็เข้าไปด้วยอืม อืม พิมเสน
นี่เราจะใช้สัดส่วนก็100 กรัมเทใส่ลงนะคะ
อ๋อ
100 กรัมแล้วก็การบูนนะคะการบูน100
ค่ะ
กรัมเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
เราเสียดาย เคาะหน่อยนะคะแต่เมนทอนเนี่ยจะใช้เป็น200
ได้ค่ะ
กรัม
อ๋อใช้เยอะเขาใช่ไหมคะ
เยอะหน่อยนะคะแต่มันเมนทอนถ้าจะให้ละลายง่ายเนี่ยมันจะเป็นแท่งๆเนี่ยเราควรจะต้องตำซะก่อนแต่อันนี้ก็อาจารย์พยายามตำแล้ว
ค่ะ
จนก็ละเอียดบางส่วนละนะคะแต่ถ้าจะไปทำเองอยากให้ตำให
ก็ละเอียดแล้วใช่ไหมคะ ให้ละเอียดก้ว่านี้
ละเอียดนิดนึงจะได้ละลายได้ง่ายนะคะเมนทอนนี่จะ200
อื มค่ะ
กรัมนะคะ
100 กรัมนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำมันระกำน้ำมันระกำเนี่ยนะคะน้ำมันระกำนี่ก็เป็นตัวที่ร้อนสูตรของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไม่ใส่น้ำมันระกำเยอะน้ำมันระกำเยอะจะเหมือนกลิ่นจะเหมือนในน้ำมันมวย
น้ำมันระกำ อ๋อ
มันจะร้อนมากซึ่งร้อนมากเนี่ยวัตถุประสงค์ของอาจารย์จะอยากให้ทาได้บ่อยๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่แค่30
ค่ะ อ๋อ
ซีซีพอ
ใส่แค่30 ซีซีใช่ไหมคะ
นะคะนี่คือน้ำมันระกำ30 ซีซีแต่ถ้าใครต้องการร้อนใส่ให้เยอะก็ได้เพราะสูตรนี้คือสูตรที่แล้วแต่เราจะปรับตามความชอบของเรานะคะใส่30
ใส่ให้เยอะก็ได้ อ๋อแล้วแต่ใช่ไหมคะ
ซีซีนะคะน้ำมันระกำ
ค่ะ น้ำมันระกำ
ค่ะต่อไปเนี่ยก็เราจะใส่
น้ำมันยูคา
น้ำมัน ที่จริงอาจารย์ว่าใส่ไปได้เลยค่ะถ้าน้ำมันยูคาอีก100นะคะ100 ซีซี
100
มันจะได้ละลายได้
อ๋อ
นะคะสามารถใส่น้ำมันมะพร้าวได้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวคนค่ะค่ะ
ได้เลยใช่ไหมคะ น้ำมันมะพร้าวก็คือ100ซีซีเหมือนกัน
ค่ะ 100 ซีซีเหมือนกันค่ะเพราะว่าสูตรของน้ำมันนวดตรงนี้เราต้องการจะบำรุงเรื่องของเพราะอะไรคะเรื่องของหัวเข่ามันมีกระดูกใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
แล้วมะพร้าวเนี่ยเป็นสรรพคุณอะไรที่อาจารย์ตื่นตาตื่นใจมากเลยเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยทำไมเขาถึงใช้ในเรื่องของกระดูกเพราะว่ามะพร้าวนี่มันอยู่ในลูกใช่ไหมคะเพราะนั้นเนื้อมะพร้าวอยู่ในลูกเพราะนั้นมันสามารถน้ำมันมะพร้าวสามารถจะซึมเข้าไปในข้อกระดูกของเราได้
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้มันถึงได้เอาสมุนไพรที่เข้าไปบำรุง มีดองดึงมีอะไรถึงต้องใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวคน
ค่ะ อืม
นะคะ
โอเคค่ะ
คนนะคะ
เดี๋ยว
คน
เราก็คนจนกว่าเขาจะละลายใช่ไหมคะเราคนไปเรื่อย
ค่ะแต่ที่จะค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะ งั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตใส่
ๆอ่า
อันนี้อาจารย์น้ำมันที่เราสกัดจากการที่เราเอาไปทอด
ค่ะ
การทอดนี้เป็นการสกัดตัวยาจากสมุนไพรถูกไหมคะการสกัดเนี่ยทอดก็ได้หรือที่อย่างยาต้มของเราเห็นไหมคะ
อ๋อค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่วิธีการต้มเพื่อสกัด
สมมติเราจะ ใช่ค่ะแต่ถ้าเราต้มแล้วมาใส่นี่น้ำกับน้ำมัน
อ๋อ น้ำกับน้ำมันก็ไม่
ไปคนละทางเพราะนั้นเราก็เลยใช้อันนี้และน้ำมันตัวนี้ก็สามารถที่จะมารวมอยู่ในเป็นสูตรน้ำมันของเราได้งั้นอาจารย์ขออนุญาตเทใส่เลยนะคะ
คนละทาง อ๋อ ค่ะ
สวยไหมคะน้ำมันที่มีส่วนผสมของสมุนไพรที่เราต้องการก็คือมีอะไรคะมีเถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อนเถาโคคลานนะคะ
อืมค่ะ
รวมถึงดองดึงนะคะที่ตัวลดการอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีที่สำคัญคือสีเขียวตัวนี้มาจากผักเสี้ยนผี
อืมสีออกมา
เห็นไหมคะดมกลิ่นดู นะคะ
กลิ่นหอมมาก
เนี่ย แล้วสีก็สวยแล้วเดี๋ยวเราพอละลายเสร็จเดี๋ยวเราก็จะใส่ขวดแล้วก็ฉีดเอาใช้ได้
อืมแล้วก็เอามาใช้นวด
ใช่ค่ะนวดทั่วร่างกายแล้วอย่างที่เมื่อกี้ที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่า
ทั่วร่างกายได้
จะไม่เน้นการน้ำมันที่ร้อนร้อนหน้าผิวเราบางถูกไหมคะพอบางปุ๊บเราทาบ่อย
ใช่ค่ะ บ่อยก็ไม่ได้
ไม่ดีใช่ไหมคะเพราะนั่นเรื่องของน้ำมันเนี่ยเราจะต้องให้ทาได้บ่อยๆเพราะว่ามันจะได้ซึมพอซึมเนี่ยซึมเข้าไปปุ๊บเนี่ยสมุนไพรมันจะช่วยในการรักษาถ้านวดเฉยๆไม่มีน้ำมันเนี่ยมันจะได้ครึ่งหนึ่ง
แล้วผิวจะ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้นะคะคนจนละลายเมื่อกี้อาจารย์ลืมบอกไป
ค่ะอาจารย์ ค่ะว่า
น้ำมันที่เมื่อกี้เนี่ยในขวดเนี่ยที่เราไปทอดไอ้สมุนไพรที่เราเป็นตัวหัวใจเลยอ่ะถูกไหมคะเหลืออีกนิดนึงเสียดายใส่ไปหน่อย
ขวดนี้ ค่ะ
เราใช้จำนวนอาจารย์ใส่ในขวดเนี้ยมันเท่ากับ500 ซี
500 ใช่ค่ะ500
ซี 500 ซีซีนะคะซึ่งก็จะได้เป็นทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวในนี้เราก็จะพอเริ่มละลายดีเนี่ยเราก็จะมากรอกวิธีการกรอกก็นี่คือขวดที่เป็นสเปรย์นะคะ
อืมใช้เป็นฉีดเป็นสเปรย์เอาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะเพื่อง่ายนะคะเราจะใช้ไอ้ตัวนี้ดูดขึ้นมา
อ๋อ
ละลายหมดไหมคะ
อาจารย์คะอยากให้อาจารย์แนะนำสมุนไพรที่ปลูกแล้วทำเงินมั่งค่ะตอนนี้ เราจะสนับสนุนให้เขาปลูกสมุนไพรตัวไหนดีคะ
คือตอนนี้ตามกระแสของการดูแลสุขภาพนะคะตามความคิดของอาจารย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวแรกที่อาจารย์หยิบเนี่ยมะกรูด
มะกรูดใช่ไหมคะ
ตรงนี้มันจะใช้ได้ตั้งแต่ทั้งใบมะกรูดถูกไหมคะใบมะกรูดแล้วก็ในเรื่องของผิวพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามาทำในเรื่องผลิตภัณฑ์ในเรื่องทำเป็นน้ำมันหอมระเหย
อื
นะคะในการอบตัวในการทำลูกประคบ
มค่ะ ค่ะ
หรือในสามารถที่จะใช้เป็นไอ้ตัวดับกลิ่น
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราสามารถจะใช้ได้หมดทั้งลูกเลย
ใช้ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใบก็ใช้ได้
อืม
นะคะอันนี้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งคือว่านหางจระเข้เนี่ย
ค่ะ ว่านหางจระเข้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ก็สำคัญใช่ไหมเราทำมาเป็นน้ำใช่ไหมคะทำเป็นของทานก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือตอนนี้ที่เราจะใช้คือในเรื่องของการเวลาที่ใช้ ทาเวลาที่โดนน้ำร้อนลวกหรืออะไรก็ตามอันนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะปลูกไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
พึ่งตัวเอาไว้สำหรับใช้ดูแลตัวเองด้วยกับสำหรับทำเงินได้ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่วนตัวนี้ตัวอื่นเนี่ยก็คงปลูกได้นะคะพวก
ค่ะ
ขิงไอ้นี่มันคงลำบากเอางี้ที่สำคัญอาจารย์ที่อยากให้ได้
อยากแนะนำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เรื่องของใบพับพลึง
ใบพับพลึง
ตรงนี้โบราณของเราสมัยนี้ไม่ค่อยเห็นกันนะคะเพราะว่าตรงจริงเนี่ยเราจะใช้กันเยอะมากเลยสำหรับสมัยก่อนเนี่ยสังเกตไหมคะว่าถ้าเกิดการฟกบวมการอะไรเนี่ยเขาจะไปย่างไฟแล้วก็จะมาใช้
ค่ะ อืม
หุ้มอยู่หุ้มขาหุ้มอะไรซึ่งในนี้เหมือนกันในเรื่องของการอยู่ไฟในเรื่องของการประคบเนี่ยเราจะใช้แบบพับพลึงเป็นตัวเพราะตัวนี้สรรพคุณเขาในการลดการฟกบวม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าปลูกได้จริงๆเนี่ยเราจะมีตลาดที่จะซื้ออยู่
ซื้ออยู่ใช่ไหมคะ
นะคะไม่ค่อยเห็นคนปลูกนะคะเห็นแต่สมัยโบราณอันนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าเด็กสมัยใหม่ก็คือแทบจะไม่รู้จักใบพะพลึงแล้วดอกเขาจะเป็นลักษณะ
ค่ะ ค่ะ ขาวๆค่ะ
ขาวๆแล้วกลีบเขาจะเล็กๆใช่ไหมกลีบก็จะงวมเข้าหากันแบบนี้เล็ก
ค่ะ แต่ก่อนอื่นไม่ใช่เพราะอาจารย์บอกให้ปลูกเนี่ยก็จะปลูกเลยต้องดูก่อนนะคะว่าไปดูก่อนว่าเอ๊ะเราจะขายให้ใครก่อนเราคิดก่อนจำนวนแล้วเราต้องวางแผนไม่ใช่พอบอกให้ปลูกก็จะปลูกพอปลูกไปแล้วเอาตายแล้วจะไปขายใคร
ๆก็ ต้องดูก่อน ค่ะ อืม อืม
อีกตัวที่น่าสนใจ
ค่ะ
ดีปรี
ดีปรี
เนี่ยมันจะเป็นต้น
อ๋อ
มันจะเป็นต้นเนี่ยเป็นยาที่เข้ายาไทยเยอะมันจะรสเผ็ดร้อนอันนี้มันจะแบบแห้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยที่ต้นเราจะมี
ค่ะ
นะคะลองไปดูว่าเราสามารถจะทำเคยทานผัดกะเพราที่ใส่พริกไทยอ่อนไหมคะ
อ๋อค่ะเคยทานอ๋อแทนกันได้ใช่ไหมคะ
อันนี้จะใช้ได้เลยอร่อยมากนะคะ ทำเป็นยาก็ได้เพราะนั้นตรงนี้ก็น่าปลูกนะคะ
อ
ปลูกทำมาเป็นืขายแล้วก็คาดีปรีนะคะอ๋ออันนี้คือขมิ้นอ้อยที่หัวตั้งๆขึ้นเนี่ยค่ะ
มดีปรี ค่ะ
ขมิ้นอ้อยอันนี้พืชลงหัวนะคะ
อันนี้ขมิ้นธรรมดา
ค่ะอันนี้ขมิ้นชัน
ขมิ้น ชันธรรมดา
พวกนี้จะเป็นพืชลงหัวนะคะอาจจะต้อง วางแผนในการนิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้เวลาฤดูกาลค่อนข้างยากพอสมคืวรนะคะค่ะ
อ ม ลักษณะเขาแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ค่ะ อันนี้ขมิ้นอ้อย
อันนี้ขมิ้นอ้อย
แต่สรรพคุณของเขาพวกขมิ้นคือรักษาเรื่องของผิวนะคะเรื่องของผิวหนังแล้วลดการอักเสบค่ะว่านชักมดลูกนะคะ
อ๋อค่ะ ว่านชักมดลูกอันนี้คือสรรพคุณเขาคืออะไรอะคะ
ค่ะอันนี้สรรพคุณ ค่ะก็เกี่ยวกับทำให้มดลูกเข้าอู่เราจะอยู่เห็นไหมคะวันนี้ที่เราจะมาดูในเรื่องของการทำให้มดลูกเข้าอู่สำหรับผู้ที่อยู่ไฟหลังคลอด
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเพื่อให้น้ำคาวปลาคัดหลังเพราะฉะนั้นมันก็ต้องชักให้มดลูกที่มันขึ้นนะคะเพราะเราท้องเนี่ยมดลูกของเราได้ขยายตัว
อืมค่ะ มันจะขยายตัวแล้วก็หย่อนต่ำลงมาใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะอันนี้คือว่านนางคำ
ว่านนางคำ
ค่ะ ค่ะว่านนางคำก็ใช้ในเรื่องของผิวพรรณการฟกบวมมันจะอยู่ในสรรพคุณของการหลังคลอดหรือการเกี่ยวกับเรื่องของการนวดจะเจอตัวนี้เมื่อกี้ที่ในตัวหนึ่งที่อาจารย์ใส่ในเรื่องน้ำมันนวดอาจารย์ก็ใส่ว่านนางคำด้วยนะคะ
ค่ะ กันนวด อ๋อก็ใส่เข้าไปด้วยใช่ไหมคะ
อีกตัวที่สำคัญต้องอย่าลืมเลยนะคะไพร
ไพร
ลองดมดูสิคะกลิ่นมันใช่ไหมคะ กลิ่นเขาบอกเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะไพรสีเหลืองนะคะ
สีเหลืองตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองๆค่ะ
ค่ะนี่เลยค่ะ ค่ะ กลิ่นของเขาก็จะบอกเลยกลิ่นื
อ ม
นะคะไอ้ตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่ ใช้ในไม่ว่าจะเป็นลูกประคบหรือเป็นพวกน้ำมันเพราะสรรพคุณของเขาในเรื่องของการฟกบวมทานก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
ทานก็ได้ทำเป็นน้ำสมุนไพรที่ช่วยทำให้ขับลมเพราะเป็นของร้อนๆ
อ๋อเวลาไปทานเลยคือเราก็เอาไป
ต้มเป็นน้ำ
ต้มเป็นน้ำต้มสดๆนี้เลยได้ใช่ไหมคะ
ค่ะต้มเป็นน้ำ ได้ค่ะล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มใส่เป็นแว่นๆ
อ๋อ
นะคะใส่เป็นแว่นๆเหมือนน้ำชานะคะเห็นไหมคะสมุนไพรแต่ตัวนี้น่าสนใจที่อาจารย์ชอบมากเลย
อ๋อ มะกรูดสารพัดประโยชน์จริงๆค่ะ
สารพัดประโยชน์ค่ะสารพัดประโยชน์มากเลยเป็นทั้งอยู่ในสวนทำเป็นอาหารใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ทำมาเป็นสปาเท้าก็ได้เห็นไหมคะหั่นก็จีเนี่ยเราหั่นแล้วก็ใส่ในเนี้ยอันนี้สารพัดประโยชน์ปลูกให้ได้น่าจะดีครับ
ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่คนจะรู้แค่ว่าเอาน้ำมะกรูดมาสระศีรษะสระผมก็จะทำให้ผมดกเงางามแล้วก็ไม่เป็นรัง่แคแค่นั้นเองแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าสรรพคุณเขาเยอะเยอะมากมายขนาดไหน
ค่ะ ใช ค่ะ แล้วไปทำเป็นยาดองมากรูดสำหรับผู้หญิงที่เป็นบำรุงเลือดสตรีหรือหลังคลอดอะไรพวกนี้มันได้ตลอดเลยถ้าเรารู้จักที่จะปลูกแล้วปุ๊บเนี่ยแต่เราต้องวางแผนก่อนนะคะเราจะทำอะไรแต่ไม่ใช่พอปลูกแล้วค่อยมาคิดว่าเราจะทำอะไรอาจารย์จะเน้นมากเลยเพราะอาจารย์กลัวว่าเอ๊ะทำอะไรไม่มีการวางแผนเนี่ยเราก็จะเสียหายนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ วาง ค่ะ ค่ะ วางแผนปลูกเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับเขานะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ดีกว่าให้ปล่อยพวกนี้ออกไปเป็นลิขสิทธิ์ของชาวต่างชาตินะคะ
ต้องค่ะ
เราช่วยกันอนุรักษ์ไว้ดีกว่าทีนี้ค่ะอาจารย์มาถึงของที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้ค่ะตรงนี้คือทั้งหมดที่เราจะใช้การเรียกว่าอยู่ไฟหลังคลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หลังคลอดค่ะ
ก็จะมีอะไรบ้างคะ
เพราะว่าในผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยเขาจะสะสมเพราะว่าร่างกายจะบวมน้ำเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีวิธีการในการที่จะเอาคัด
ค่ะ ค่ะ
รีดเอาน้ำเขาออกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้ใบพะพรึงเพราะใบพะพรึงเนี่ยเป็นการที่การลดการฟกบวม
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะเราก็จะใช้เดี๋ยวมีวิธีที่จะทำก็คือเอาอิฐร้อนๆเนี่ยแล้วก็จะทับบนวางพะพรึงแล้วก็ห่อผ้าแล้วก็หน้าไปตามตัวเห็นไหมคะ
อ๋อ อ๋อเป็นการรีดน้ำ
รีดเอาไขมันรีดเอาน้ำออกตามตัวนะคะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งนอกจากนี้ที่ท้องอีกท้องเนี่ยมันก็จะมีสมุนไพรเขาเรียกว่ายาเนาะนึ่งให้ท้องยุบ
อื มค่ะ ค่ะ อืม
ยานึ่งให้ท้องยุบเนี่ยยาขาตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ป่ะคะตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมคะอันนี้
ตัวนี้นึ่งให้ท้องยุบ
ยานึ่งตัวอย่างยานึ่งท้อง
ยานึ่งท้อง อ่า
ก็จะเป็นของที่จะช่วยลดไขลดไอ้ตัวที่สะ